มึงมึงมาสิ มึง เอาสิมึงสู้กับกูไหมกู Dark Souls เก่านะมึง เอาป่ะมึงสู้กูป่ะ เห็นกูยัง ไม่เห็นกูเหรอ เชี่ย เอ้ยกูได้อุ้ยกูได้ลูกซองมันมา yes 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 yeah bitch กูฆ่ามันได้ แต่เพื่อนมาส่งหน่อยเพื่อนมารับหน่อย อืมเป็นลูกซองแล้วไปไงวะกลับไปวะ กลับมานี่กลับมานี่กลับมานี่ นี่ฆ่ามันได้วะ เดี๋ยวปิดไมค์ก่อน
ฮัลโหลครับ
ได้ลูกซองมา
ผมไปเอากาน้ำก่อน กาน้ำหล่นอยู่อ่ะ
เฮ้ยคุณคุณมารับผมก่อนคุณไปส่งผมก่อนดีกว่า มาส่งก่อนมาส่งมาส่งผมหน่อยมาส่งผมหน่อย การน้ำช่างมันได้ลูกซองดีกว่า
โอเคครับ น้ำสามสิบบาท ไม่รู้คุ้มหรือเปล่า
เอาลูกซองเดียว
นี่นี่นี่อ่ะ
เจ๋งวะได้ลูกซองวะ ล็อกหลบมันได้มันมัน
อย่าอย่าปืนลั่นนะครับ ไอ้เมื่อกี้บอสไฟนะครับ
Safety ก่อนนะ
เออโคตรมันเลยเว้ย คุณจะไปเอาก็ได้นะ
เอาจริงถ้าถ้าลุมถ้าลุมตีมันก็กลายเป็นว่าเราอาจจะตีโดนกันเองด้วยเนาะ
คือเมื่อกี้
เออขึ้นได้เลยนะ
เออกลับเลยกลับเลย
ว่าสู้คนเดียวเหมาะสุดละ
เออผมว่ามันโอเคอ่ะมันมีหลบเสาได้อะไรเงี้ยเออมันเจ๋งกว่า ได้ปืนแล้วเว้ย แต่เขาบอกว่ายิงหมาไม่ได้อย่างเดียวแล้วก็ยิงไททันไม่ได้งง อย่างว่ามาก เวียเจออะไรบอกเดี๋ยวผมยิงมันเอง เจอเตาพลังงานว่ะ เดี๋ยวค่อยดึงเดี๋ยวค่อยดึง
โอ้เจอห้องนี้พอดี
เจอห้องพลังงานละเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
ตรงนี้ตันละ
มีอะไรให้ฆ่าไหมเนี่ย
มีครับผมใส่หน้ากากเดี๋ยว
โอ้ ลูกศร มันจะยิงกันโดนเพื่อนไหมเนี่ย
ต้องลองดูวะ
<laughs> ต้องลองดู
โอ้โหต้องล็อก
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งได้มาเมื่อกี้ ไม่เป็นไรมีปืนมีพลั่วกลัวอะไรเออ
แบบ
โอ้โหตายมาเลยแต่ไปโถงห้องโถงอะไรโถงใหญ่
เออไปห้องโถงใหญ่ดีกว่าไม่หมอกเข้าอีกแล้ววะ
ผมปิดแล้วอะ
อืม
เดี๋ยวมาเนี่ย
อืม หรือว่ามันแต่ข้างบนนะ
ทำไมมันมืดอย่างนี้วะ
ตันตัน
เพราะเดี๋ยวผมขึ้นข้างบนไปปิดให้ผมว่าน่าจะข้างบนแหละ
เออ ออกมาทางเก่าเฉย อ่าใช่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 ห้องโถงใหญ่อยู่นี่
โอเค
นี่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 หาของหาของหาของ
เขาแอบเพิ่มเลือดมาหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะใช่ครับ ต้อง
เฮ้ยแมงมุม
ไหนอยู่ไหน
นี่ครับ
เดี๋ยวพี่จัดมันเองมันอยู่ไหน
เปิด safety พร้อมครับ มีคนดูก่อน
มันยิงยังวะมันยิงยังวะเนี่ยมันยิงได้ไหม
ห้องแบ็คเคนอีกแล้วนะห้องแบ็คเคนอีกแล้ว
มันยิงได้ไหมเนี่ย ยิงได้ไหม
เอ๊ะข้างบนข้างบน
เอ้ยมันไม่ยิงวะ
แย่ละอุ้ยอุ้ย
มันไม่ยิงวะ มันไม่ยิงวะ มันไม่ยิงวะ
ไม่เลย
อยู่ข้าง
มันไม่
โดนห่อ
บนเหรอ
ยิงวะ
โดนห่อ
หาย ไอเคน
ตกใจ
ไอเคน
ตามไปแล้ว ไปแล้ว
coil head
ไม่ใช่แบ็คเคนไม่ใช่
coil head
โอ้โห ยังไงดีนะ
เอาไฟฉายไปเอาไฟฉายไปเอาไฟฉายไป เดี๋ยวเฝ้าให้ไปไปไป
เดี๋ยวมองให้หน่อยคนหนึ่งนะ
มองอยู่มองอยู่
ระวังแบ็คเคนล้อมหลังอ่ะ
ซ้ายใช่ปะแบ็คเคน ก็เหมือนจะไปที่ทางเดียวนะตรงนี้ตรงนี้ ทางที่แบ็คเคนมา เฮ้ยแบ็คเคนแบ็คเคนแบ็คเคน
โอเคสวยจังหวะนี้ผมออกได้
แบ็คเคนแบ็คเคน เฮ้ย
โอ้ชิบหายแม่งกวนมากเลย
โดนหักคอไปแล้วอ่ะ
แม่งคอมโบอ่ะ
เดี๋ยวมองมองเดี๋ยวผมมองให้ไปไปเรากลับไปก็ได้ปะ
ศพเพื่อน
โดนลากแล้วค่อยวับกลับก็ได้ออกนะสาม สองหนึ่ง
โอเค
ขนของกลับ
ถือได้ปะ ผมทิ้ง flashbang กับไฟฉายอะ ไป อย่าวางของแบบไว้ข้างหน้าหน้ามากนะเดี๋ยวมันฟ้าผ่าจะตายหมดขวาตันแล้วครับ
ขวาด้านนะ ขวา
โคตรน่ากลัว
ไหนอยู่ไหน
นี่ผมโถงใหญ่เดี๋ยวผมเก็บของเล่นกัน
เมื่อกี้ดูในแมปอะ คือไลออนของเยอะมากเลย ตรงไลออนอะน่าจะเป็นแบบ ตรงเนี้ยตรงตรงตรงโซนเนี้ย เป็นห้องเหมือนห้องเตาพลังงาน น่าจะแก้บั๊กแล้วมั้ง
เมื่อกี้มันก็ไม่ลอง ผมวางไว้นี่ก่อนแล้วกัน โหทางลึกมากเลย
เข้าไปดูนี่มีอะไรปะ ประตูเปิด
มีล็อกครับตูล็อก สองประตูเลย
เหมือนฝั่งนี้เพื่อนเข้าไปแล้วปะ อันเร็วกลับ
ทางกลับอยู่ไหนผมนึกละอ๋อนี่
นี่นี่ ล็อกปะ ตันจ้า แล้วผมถือตุ๊กตาให้ coil head เดินปะ
เอ้ยมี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 แมงมุมมีโอ้โหสุดยอดผมมองให้ผมมองให้
มองให้อยู่เหรอ
วางของเล่นไปได้ปะมองของเล่นไป ผมถือของเล่นให้เสียงดังเกิน โอเคผมมองให้อยู่ผมมองอยู่
กลับเลยปะ
ไปเลยไปเลยไปเลยผมมองอยู่
โอ้ยผีเด็ก
เฮ้ยดูอยู่นะเว้ย
ผีเด็ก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  แมงมุมอยู่นี่
ข้ามมาแล้วครับข้ามแล้ว
ตายวะ
ยังรอดอยู่ไหม ยังรอดอยู่ไหมพี่
<laughs> โดนผีเด็กตามด้วยอ่ะ แมงมุม
โอ้
มัน
เอาไม่ตาย
ไม่ตายเว้ยเออครับ ยิงมัน ตีมันตีมัน
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
ไอ้นี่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 ฆ่าไม่ได้ปะ
อันนี้ฆ่าไม่ได้ครับต้องออกเดียว
อ่ะ ไปไป
รอมันหมุนรอมันหมุนก่อนก็ได้ออกก่อนออกก่อนดีกว่า
ไปเลย
เอาก่อนเอาก่อน ตึดึงตึดึงตึดึงเก็บของก่อนไปไป
ต้องรอต้องรอมาเล่นเพลงให้เสร็จแล้วค่อยกลับไปอ่ะ
โอเคเลขเลขสามสี่อ่ะไป
เฮ้ย
ตีมัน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 เร็ว
โอเคผมว่าเราไปกันดีกว่า
โอเคได้ได้ได้
มียักษ์นะมียักษ์ดักอยู่ ไม่นะ
ว้าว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 ปืนกู
ไม่นะ ปืน
ปืนกู
ของอะไรหล่นไหมอะ
ขยี้แฟลชแบง แฟลชแบงอยู่ไหนไม่มี
มันไปไหนหมดแล้ว
เอาปืนกลับเข้ามาใช่ไหมต้องล่อเลย
เอา
ไม่ปืนโดนกินไปแล้ว
ต้องหล่นไม่ใช่เหรอ
ไม่หล่นไม่หล่นตาย ไม่เป็นไรซื้อใหม่ได้ซื้อใหม่ได้ อยู่ผู้ถูก
เออ เราไม่ไว้ใจคนข้างบนว่ารอดหรือเปล่า
ถูกยักษ์ ถูกยักษ์ฆ่านะ ฮะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
คุณพร้อมแล้วพร้อมพร้อมพร้อมจริงครับ
เออ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ผม
อ่ะคุณพร้อมแล้วอ่ะ
ผมนึกว่าเราผมนึกว่าฟอร์ดเองไม่ฆ่าเรา
หล่นเหรอของหล่นปะ
มันมันทำไมคุณคุณคุณดับได้ไงอ่ะ
ไม่มีนะ
ผมโดดตกตาย
เราพร้อมนะเดี๋ยวจะ
เอาคุณบอกมาเข้ามา
อ๋อเจ็บ
วาร์ปมา
ผมสั่งของรอด
ช่างมันสบายๆโอ้โอ อันจ้า เงียบไปเลยเงียบอย่างนี้ ฮัลโหลเพื่อน ทำไมมันเงียบจัง มันอยู่ไหน ตังเบียร์ ไว้ ไปนี่ก่อนเพื่อลง ฮัลโหล อุ๊ยแมงมุมมึงมึงมึงไม่ใช่เพื่อนกูกูหนี มึงไม่ใช่เพื่อนกู โอเค แสดงว่าทางนั้นไปไม่ได้ เสียงเด็กร้องใครร้อง ฮัลโหลเพื่อน ตั้งลังเบียร์ไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวกูลง เฮ้ย อีปักฮานี่มึงมาทำไมเนี่ย โอ้ my god มึงเอาอีกแล้วผีเด็ก อ้า มึงหัวเราะใส่กู กูกลับละ กลับละ ผีเด็กนี่ ผีเด็ก กูโดนผีเด็กช่วยด้วย <laughs> เพื่อนอะ เอ้าแล้วเพื่อนอะ โคโคนัทอะ
โดนงาบไปแล้วมั้ง
โดนง่าไปแล้วเหรอโหเมื่อกี้น่ากลัวจริงอีผีเด็กโผล่มา
<laughs> สนุกสิ
เออ เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
โอ้โห
เรียบร้อย
พี่พี่โอพูดข้างบนใช่ไหมมันเดินเข้ามา อยู่ผมนั่งอยู่เงี้ย นิ่งเยอะ
อ๋อ เมื่อกี้เมื่อกี้ผมพูดว่า ผีเด็กแค่
พี่เด็กพี่เด็กเนี่ยพี่เด็ก
<laughs>
มันเดินว่าในยาน
อ๋อมีมีเจ็บเหรอ
หนึ่งครับ มีมี เดี๋ยวผมบินไปตรงนี้ก็ได้ได้นะบิน
สามตัว
นะลอง
ล็อกเก็ตแมน
เดี๋ยวผมลองบินดูนะ บันไดมันอยู่นี่ใช่
ถนอมเลยครับระวังเดี๋ยวจะระเบิด
What the โอ๊ย
ฮะ
เจ็บ โคตรไร้ประโยชน์เลย
ทำไมก้อนหินกับฟักทองมันเกิดเยอะจังเลย
<laughs> ก็โคตรไร้ประโยชน์เลยเนี่ย เจ็บตัวอีกต่างหาก อ๋อเอาตัวเปล่าดีกว่าวันนี้ตัวเปล่าตัวเปล่า วันนี้ตัวเปล่าก่อนแล้วกันเพราะว่ามันบางแล้วไม่ไหวแล้ว เพลินๆนี่ตีจะตีหนึ่งแล้วนะครับอย่างเงี้ยไอเกมเนี้ยมันอย่างเงี้ย ติดนะติดพันจริงๆ แต่ก็หยุดไม่ได้เลยนะ ไอหัวเราะอีกแล้วมึงมาอีกแล้วเหรอ อีผีเด็กมึงมาอีกแล้วเหรอ
ชัดเจนใช่ใช่ใช่ถ้าได้ยินหัวเราะมาอีกครับ
มันหัวเราะอีกแล้วนะ
มีป้อมปืนเนี่ยฉันบอก
เข้ามาปุ๊บเดียวมันหัวเราะใส่เลย มันบ้าไปแล้ว งงกับมันมากไม่รู้มันจะอะไรกับมัน ตรงนี้มีของจ้า
ว่าจะชอบแล้วนะ
มาเซ่ อย่ามาบ่อยนะ อุ๊ย มาบ่อยไม่ชอบ ตันละ เฮ้ยใครเฮ่
น้องไง อ๋อเร็วน้องน้องจะล่าแล้วทีนี้
อีผีมันอยู่ไหน อีผีมันอยู่ไหน
เลยครับ
อีผีมันอยู่ไหน มึงจะเฮ่ทำไม
ทางข้างล่างทางขวาทางไปต่อนะ ยาวเลย
ปะ
ตัน
อะไร มันจะเฮ่ทำไมงง
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ยาวเลย
นะครับข้างล่างเหรอ
ใช่ครับ เนี่ยทางเนี้ย นี่ทางนี้ทางนี้
อ่าโอเค
ใช่วะ ใช่แหละ อ๋อนี่มีทางขึ้นข้างบนอีกผมดูข้างล่างก่อน
ผีเด็กมันจะโผล่มาสองสองรอบซ้อนเลยเหรอเนี่ย
ผมหกรอบซ้อนยังยังมีอ่ะ
มี <laughs>
มึนเลยผม
เออ ไม่รู้สึกว่ามันมันมันเจอกันมันเจอบ่อยขึ้นนะ
เจอจนสนิทอ่ะ เหมือนเลทเกิดมันเยอะขึ้นเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ยินเจ็บไปละตอนนี้ตัวแดงจำตัวแดงช้ำตอนนี้
แดงเจ็ดแพ็ค
แดงว่าเจ็ดแพ็ค ระเบิด
อย่างนี้เป็นทางตันแล้วนะเอ้ยตันแล้ว
มีระเบิด มีไม้บอ
ต้องขึ้นไปข้างบนไหมไม่รู้
ขึ้นเหนือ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 
เออทางนี้ทางกลับ ทางนี้ครับทางนี้
เห็นไหม ทางหนีไฟเราไปยังยังเนาะ
โอ้ป้อมปืน
ทางหนีไฟดีกว่า
ไปไป
ยังยังไม่เจอผีเด็กนั่นเนี่ย
อย่าไปท้ามดีกว่าพี่
เออเออว่ะ ไม่มีคนหัวเราะใส่
Show yourself Give up a sign Give us a sign
มีอะไร มันคือทางเดิมปะวะที่เรามา
ไม่นะผมว่าแพทเทิร์นไม่ใช่อ่ะ
มีอะไรโผล่มาจาก รูด้วย ข้าง ข้างบนมีอะไร
นี่มีของชิ้นหนึ่งครับ เดี๋ยวไว้ก่อน อันนี้ก่อนเผื่อเป็นทางกลับ
ตรงนี้มีปะ
ตันนะ
ตันตัน ใครเปิดประตู
ฮัลโหล
ขากลับระวังหมาด้วยนะหมาออกมาแล้วเงียบเลยนะ
มาแล้ว หมาผมเองครับ ลืมลืมมัดเชือกไว้
เสียงอะไร มีอะไรแบ่งให้ไหม ไม่มีอะไร
นี่ตันแล้ว อันนี้มีห้องไฟ โหตันละ เฮียช้า
ฮะ อะไรหรอ
Keep us aside the ผี
เดอะโกสเหรอ
ไม่ใช่ครับ The Ghost
อ้าวผมไม่เจอแต่คุณเจอวะ กลับเลยมีหมามีหมา
หมาพร้อมยักษ์เปล่า ไปแล้วถือกลับเลยเลยดีกว่าพี่ เดี๋ยวตรงนี้ด้านเชี่ยวะ เห็นแล้วเหรอ ทุกคนโดนกิน วิ่ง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 
มีป้อมปืนนะ
คอยเฮ็ดคอยเฮ็ดคอยเฮ็ด
ป้อมปืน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 อ๋อ
ไอ้ what the fuck
สาม coil head
เสียงเด็กร้องไห้เสียงเด็กร้องไห้
มี coil head สามตัว โอ้ my god
มันเกิดตรงนี้เลยเหรอเกินไปปู่เฮ้ย
ชิบหายละ โอ้โหรอดได้ไงวะเนี่ย
อัวไปแล้วอัวรอดแล้ว อัวไม่อยู่แล้ว
มาแล้วมันออกมันลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาลงมาแล้ว
ว้าวว้าวว้าว มาแล้ว
ตัวอะไรอะ Mimic เหรอชื่ออะไรมันชื่ออะไร ไอผมล่อมันให้
ไหนอ่ะ
ไหนวะ
โดนจับนะอย่า
เฮ้ยแต่ผมช็อตนะ
ขวาขวา
โดนอย่าโดนจับ
อยู่ไหนวะเปิดเพลงล่อมันดิ
อะไรทุบทุบทุบ
อ๋อนี่เหรอ อ๋อนี่
ง่า
เฮ้ย
เฮ้ยจอผมล็อกเออ
เอาของเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
หมุนหมุนจอไม่ได้
ของต่อ
ต้องตีให้ตายวะเพราะมัน
ฆ่าผมหน่อย โอ้
เพื่อบริษัท
เพื่อบริษัท
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ลืมอะไรเหรอ
ลืมไปอีกคนหนึ่ง
ฮะ อีกคนนึงว้าทันเปล่า
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอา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 
ไม่
ไอเอา เพื่อบริษัท
ผมผมผม ผมผมเพิ่งสังเกต
<laughs>